แล้วนะครับ
เออ ได้ยินเสียงนกด้วย มาอย่างเงี้ยมันต้องเงียบๆ
นะ
ฟังเสียงนก
เสียงนกเสียงสัตว์นะ
ใช่ใช่
จริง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 นะอย่างเงี้ยแบบคือเข้ามานอนเล่นนั่งเล่นแบบ
อืมจุงจริง ใช่มันมามาเดี๋ยวต้องบีบแต่เพราะมันเป็นทางเลนเดียวแล้วมันเซ็นเลนทางลงเขาอะ
สวน ใช่สวนไม่ได้
เนี่ยชันอันนี้ชันจริงอะอันนี้ชันแบบชันหักศอกด้วย พับผ้านะบอกจ่าด้วยพับผ้า
พับผ้าปีนมันมีโศกด้วยนะบอกนะ
ผ้าพับผ้า
พับผ้าดูลายดีๆด้วย
มันมีหลุมใหญ่พี่ดูฝั่งขวาอ่าบอกให้ออกขวาหน่อย บอกแล้วว่า
มันไม่เห็นเลยรถเลยนะถ่ายไปนะ
เห็น
ลองจับให้
ได้ได้อยู่นี่ไงถ่ายมันมาก